โอ้สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> ทักทายหน่อยนะครับจากรังนก ลูกทีมสมคิดนะครับ ใช่เปล่า
ใช่
ใช่นะครับดี
อยู่ทีมเดียวกัน
อยู่ทีมเป็นเป็น ยังไงล่ะเป็นเขาทำเครื่องมาเหรอมาทำเครื่อง
คือแบบมาไล่ข้างอะไรเงี้ย
อ๋อมาไล่ข้างนี่
แต่เครื่องยังใหม่อยู่ยังไม่ได้ทำ
อ่า
สปริงยังไม่มีเลยอ่ะ
อ่า มาดูหน่อยนะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งออก
ครับ
หากินก็ได้เดือนเดียวแล้วมั้งเนี่ย
อันไหน
ทีมใหม่เนี่ย
ทีมใหม่นะอันนี้คือว่าทีมตั้งขึ้นมาใหม่เหรอ
คือเพิ่งเริ่ม
อ๋อ
ขย้ำมากัน
คือว่าตั้งทีมขึ้นมาใหม่เลย
ครับน่าน่ากำลังฝึกมือ
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
มือจับอยู่เนี่ย
นี่ น่าจะปสาม
อ่า เป็นภาษาม
เฮ้ย โอ้ ถือว่าดีนะเพราะว่ามีหลายๆทีมยุบไปก็จะมีทีมใหม่ขึ้นมา
มันจะมีหลมๆเลย
ตรงไหนหลมๆ
ต้องถามว่าเขาปั่นหรือเปล่าเนี่ยดูอะดูรอยเดินโอ้โหไม่ยุบเลยดินเนี่ย
เออ
ธรรมดาเนี่ยเนี่ยรถระดับนี้มันน่าจะปั่นง่ายอยู่เนี่ย
เออน่าจะปั่นได้สบายนะ รู้จักด้วยเหรอ ชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องก๊อฟครับ
น้องก๊อฟอยู่ปอไหนละ
มหนึ่งครับ
โอ้ยทำไมตัวเล็กแต่วะมหนึ่งขับรถอีโกง
อันนี้ก็พอสามเนี่ย
นึกว่าจะอยู่ปสาม อายุสิบสามแล้วนะแหม่ เดี๋ยวทีมใหม่ก็ถ้าเกิดว่าใครจะตั้งทีมก็ตั้งขึ้นเลยนะครับ เผื่อกลับมาจากกรุงเทพไม่มีงานทำนะครับ
ถ้าวิ่งมันหมดควันเลยมันมันสปริงออกนะ
อ่า
คนอื่นก็วิ่งดีนะขับเนี่ย
นี่บางนานะครับ บางนาตัวใหม่นะครับกับยันมาร้อยห้าสิบ นี่ เฮ้ย ลมแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่ ลมลมนะครับ อันนี้ สัตว์ทีนะครับ เฮ้ยควัน <laughs> เด้าเด้า อันนี้นกนะครับ เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่งวงยี่สิบแปด ใบห้านะครับ เอ้ยควันไหลอ่ะ มันหนักอะไรเนี่ย บางนาก็วิ่งดีนะครับใช้ได้เลย วงสามสิบใบสี่นะครับ แหมพูดเหมือนรู้แล้วนะพี่สันเนี่ย <laughs> รู้อยู่แล้วนะครับก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็ค่อนข้างพอสมควรนะครับสำหรับรถยำยำนะ ฮะ อันนี้เก้าห้า <laughs> นี่เก้าห้านะครับ โอ้เก้าห้ารุ่นนี้ไม่ได้หมกนะครับ
ก็ไปไกลระดับมันไม่มี
<laughs> ถังสีชมพูด้วยนะครับ เอ้ยโครงอะไรวะเนี่ย
มา ทอง
ม้าทองเหรอ ม้าทองเอ้ยไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ทะเลทอง ยำห้าคันนะครับเอ้ยยำสามคันรูปสองคันนะครับ เอ๊ะแถวนี้ก็ทำไรเท่าไหร่
การไม่น่าปั่นใหม่เลย
เออแล้วทำไมก็ไม่ปั่นให้ดีๆอ่ะ ไอ้ ถ้าเป็นพี่เอหนีแล้วกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ยถ้าเป็นพี่เอหนีกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหบนนั้นเลิก
เออดูดิดูดิ โอ้โห <laughs> เจ้าของนาไม่ปั่นให้เลยนะครับ
ดินมันก็ไม่ได้ออกกันทั้งแห่งเลยเหรอ
เออ เหมือน
แล้วหญ้าหญ้าสดๆอย่างเงี้ยมันน่าจะเข้าดีเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ปั่นหรือเปล่าปั่นอยู่เนี่ยปั่นอยู่เนี่ยเออ
ก็มันจะดีวะเนี่ยจังหวะ
แต่ว่าเขาไม่ได้หมักไว้เพิ่งจะปั่นเมื่อวานมั้ง
โอ้โหหมักก็ไม่ลง
<laughs>
อันบนก็แบบนี้แหละสภาพ
อ่า
สภาพตอนแรกอะที่ผ่านก่อนย่ำ
แถวนี้ทำไรเท่าไหร่หนู แถวนี้ทำไรจักบาท
ร้อยแปดสิบครับ
เฮ้ยร้อยแปดสิบ
ร้าน
เอ้ยถูกแต่วะฮะ
นี่ เขาจะปี
<laughs> อ่าสมคิดเดินลงไปตรวจงานหน่อย อ่าบางนา ก็สนุกสนานนะครับเอ้ย เอ้ย เอา เอาพลังเก้าห้านะครับเอา นี่สามารถเข้าร่วมทีมกับเขาได้นะครับมีแค่เครื่องเก้าห้าก็ไม่ต้องกลัวนะครับได้ตังค์เท่ากัน ไอ้
วันจัง
<laughs> คลายคลายสมดแม็กละมั้งเนี่ย
ตังยังไม่หมด
สปริงยังไม่มีใช่ไหมพอตาจะมาจัด จะมายัด สักชุด
ผมว่าจะไม่ใส่แล้วสปริงจะทำตุ้มอย่างเดียวก็พอ
ของพ่อตานะ
ผมมันแข็งเกินมันก็ไม่ดี
จะอยากได้เร่งแข็งๆอ่ะ
เดี๋ยวแข่งก็น็อกควันอยู่ดีแหละ
อ่า
ดูนิ่มๆแล้วดีกว่า วิ่งลอยดีนะ มา
อืม
ไปนิ่มเลยเวลาขับตัวนิ่ม
อืม
ถือว่าผ่านแมคโครเขาโอเคเลย
แม่ชอบคันนี้มาก
ขับจะดูนะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวดูคลิปนี้แล้วคงไม่ไหวเดี๋ยวมายัดร้อยห้าเลย
แต่ทำร้อยยี่สิบอยู่
อ๋อจะไปอัพร้อยยี่อยู่แต่เป็น
วางวางของให้เมียอยู่
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวจะไปอัพร้อยยี่นะครับ ร้อยยี่ธรรมดาก็ไม่เยอะครับประมาณประมาณแปดพันกว่าบาทก็แรงได้นะ แปดพันกว่าก็มีวาล์วโตมีสปริงนะครับ
นั่นน่ะนั่นก็เก้าห้าเหมือนกันน่ะเชื่อไหม ตัวเก้าห้า ใส่สี่ครึ่งอ่ะสยามอ่ะ
รถรูปนี่นะ อ๋อ
ไปไม่ไหวอ่ะ ตัวตัวเก้าห้านะ แต่ว่าข้างในไม่รู้เขาซื้อเข้ามาหรือเปล่า
เหรอ
เขาถามว่าเกือบกี่พันเหมือนกันอ่ะ แต่ปิงไม่มี
เออใช่หรือเปล่าเก้าห้าแล้วจะวิ่งร้อยห้าสิบ หมกแล้วเนี่ย คันหลังที่อยู่บางนานะคันนี้นะคันที่ใส่กล่องรูปนะคันนี้ก็เก้าห้านะครับ
ไอ้ลิงลมไม่ใช่ลิงลมไอ้สยาม
อะไรสยามกับเครื่องเก้าห้า เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย โอ้ดีครับ <laughs> เอ้ยฝาไดเล็กหรือเปล่า
เออเดี๋ยว
ฝาก็เดิมเหรอ
แต่ทำไมกำลังมันมันแปลกๆนะกำลังมันดีเกินรถ
เออ หมกมาหรือเปล่าเนี่ย
สี่ครึ่งสี่ครึ่งใช่ไหม สี่ครึ่งปั่นเจ็ด
เออ หมกหรือเปล่าทำไมวิ่งดีจังเลยอ่ะ ในบางนานะครับ สดสดร้อน
ไอ้เนี่ยขายหมดแล้วปั๊มหมดแม็กเลยเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
มีแค่นี้เองควันอ่ะ
อ่า เออนี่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 
เอา เอา
อ๋อ ควันไหลแล้วควันไหลแล้วฮ่า
ลอง อ่ะ โอ้ลองดูลองดู
เอา นี่ แม่ ลากเกียร์สองแล้วสบายครับเครื่องเก้าห้ากรุงสยาม
น่าจะเป็นลูกดูแลของไหนไม่ได้ใช่เก้าห้า
อ่าอาจจะเป็นลูกสิบเอ็ดหรือเปล่า
เอาเก้าห้าของแท้เลยก็ดูเนี่ยไม่ต้องมาแล้ว
เออเออ น่ะดูดิดูวิ่งไปดิ
เออ
หมกหมกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แล้ว อย่างน้อยต้องมีลูกสิบเอ็ดแล้วเนี่ยเพราะว่ามันทำไม่ยากไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาซื้อมาใส่ได้เลย
ถ้าเกิดว่ามันมาซื้อมาใส่ได้เลย
ใช่ มันมาตั้งแต่ที่แรกแล้วคันเนี้ยเครื่องอ่ะมันเร่งติดมือจัง
อืม อืม
มันเหมือนมันไม่หนักอะเอามือวิ่งอยู่มันเหมือนมันไม่ได้อะ
<laughs>
ดูดูเหมือนรอบไม่มีเลยแต่เหมือนไฟมีรถอ่ะ
อ่า
ล้ออะ
นี่อ่ะดูใหม่นะครับ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเขาจะไปทำเป็นสองกัน
อันนี้นะ
อ่า
อ๋อ
เราขอเงินเมียก่อน
อ๋อเราขอเงินเมีย
ตอนนี้เมียกระดาษนี้
<laughs> เป็นกระลากกล่องหรือเปล่า
ฮะ
ถ้าเกิดว่าลากขุบมันจะไหวไหมเนี่ย
เนี่ย ผมก็เหมือนกันเนี่ย
เหรอ เอาเอาดัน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  เอ้ย นี่ เก้าห้าโครงสยามก็หมื่นกว่าบาทนะครับชุดหนึ่ง ไปถ่ายที
ร้านที่ที่ไม่ได้
่ เออ
เดี๋ยวเขาไปซื้อมา
หมื่นหมื่นเจ็ด
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหมื่นเจ็ดเขาไม่เอาเอาตัวหมื่นสี่มาใช่ไหมหมื่นสี่ไหม
อ๋อ โอเคยไปซื้อด้วยเหรอ
เนี่ยเขาดูจากยูทูบมีอะไรไปซื้อ
ไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ยเหรอ
นานแล้วมั้ง
โอ้นานแล้วเหรอ
ที่
ร้านไหนวะ
กระดานที่ดงอะไรตอนนั้นน่ะ
ดงกระทิงเหรอโอสันเพชร
เออดันเพชรอ่ะ
อ๋อสันเพชร เฉพาะโครงใช่ไหมหมื่นสี่
เออ
อ๋อ โอ้ตอนนี้โครงซื้อมาจากร้านสันเพชรนะครับ
ก็คือไม่ต้องซ่อมอะไรเลย
เออมาถึงขับได้เลยเพราะว่าทางร้านเขาการันตีอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่า มีปัญหาก็ไปเปลี่ยน
แต่เขาขาย แต่เขาบอกว่าตัวไอ้หมื่นเจ็ดเนี่ยเขารับประกันเดือนนึงนะเขารับได้หมดอ่ะ
อ่าอ่า
ผมดูอยู่
อ่า
แต่เขาบอกเอาที่มาเสี่ยงเอาดีกว่า
อ๋ออันนี้ถูกกว่านี่แบบซื้อไปตามสภาพ
แต่ก็อยากตัวนูนนะแต่ไม่ใช่ เอส ซี ดี
อ๋อเป็นเป็นตัวนูน
ตัวเดียวถึงผลเปล่าไม่รู้
อ่า โอ้โมโมยาวไปหน่อยนะครับลากยาวเลย หมื่นกว่าบาทก็แรงได้นะครับ ทำงานเท่ากันนะแบ่งตังก็ เหลือเหลือแบ่งเท่ากันแต่ว่าอาจจะ เหลือเยอะกว่าเพราะว่าน้ำมันอาจจะไม่ค่อยเปลืองนะครับ เอ้ยอ้าว ไม่หมกแล้วเนี่ยสิบเอ็ดของจริง เหนียวเหนียว เช เคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ไม่ไหว อ่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับเนี่ยก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ